โอเคครับ มีเกมเล็กๆน้อยๆมาให้เล่นนะครับผมเป็นเกม วี เอส ชอบใครมากที่สุดในนักเตะชุดนี้นะครับผม ปรเมศอาจวิไลกับการธนวัฒน์ครับ
ปรเมศค่ะเรา
ธนวัฒน์ เออ
ธนวัฒน์ค่ะ
ธนวัฒน์นะครับผม ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรกับเบนเดวิสครับ
เบนค่ะ
เป็น
เบนเดวิสนะครับผม เบนเดวิสกับสุภโชคสารชาติครับ
สุภโชคค่ะ
โชค
สุภโชคสารชาติกับพี่เจชนาทิพย์ครับ
เจ
พี่เจค่ะ
พี่เจ พี่เจชนาทิพย์กับอีเลียสดอลลอครับ
เจ
เจค่ะ
พี่เจชนาทิพย์กับสุพนัทเหมือนตาครับ
สุพนัทค่ะ
ต้องเจอีกแล้ว เจหมดเลย
<laughs> สุพนัทค่ะ สุพนัทค่ะ
สุพนัททั้งคู่เลยนะครับ
แล้วก็เจเจชนะ
เอาเป็นพี่เจกับสุพนัทนะครับผม
พี่เจ
โอเคครับ พี่เจสุพนัทกับ นิโคลัสมิเคลเซนครับ
สุพนัทค่ะ
ต้องให้พี่เจ
โอเค ยังยังเป็นพี่เจกับว่าสุพนัทอยู่นะครับผม
สุพนัทค่ะ
พี่เจกับสุพนัทนะครับผม กับโจนาธานเข็มดีครับ
โอ
โอ้
้
เออ
หนูยังเป็นสุพนัทอยู่ค่ะ
หนูแบบ skill พี่เจแบบไม่มีใครเทียบได้ <laughs> สำหรับหนู
โอเค ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ พี่เจกับสุพนัทนะครับ พี่เจกับสุพนัทกับจานเตอร์วีระเทพครับ
สุพนัทค่ะ
พี่เจ
โอเคครับ สุดท้ายครับ พี่เจกับสุพนัทปะทะกับ
สุพนัทค่ะ
มาซาดะอิชิอิครับผม
โอ
พี่เจ
้ หนูสุพนัทค่ะ
สุพนัทสุพนัทกับ
พี่เจ
พี่เจนะครับผมเป็นสองคนนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากนะครับ